วางหลังทั้งต้นเลยครับทั้งต้นเลยครับเจ้าวาดวัดเทพ เดชคุณเจ้าคุณพระเทพสาครทวี เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาครเจ้าวาดวัดเกศนาราม พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสมุทรมุนี เจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการเจ้าวาดวัดกลางวรวิหาร เดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีเจ้าวาดวัดวิศราราม พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมโมลี เจ้าคณะภาค 5แม่กองหลวงวารีสนามหลวง ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครได้เมตตาและพระคุณท่านเจ้าคุณพระ ราชวัฒนสุธีรองเจ้าคณะภาค 15ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชนะสงครามครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสุธี เจ้าคณะภาค 1ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชนะสงครามเมตตาขออนุญาตกราบพัฒนา ซึ่งสละสงฆ์ทุกรูปเลยครับที่มีรายนามครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชนันทมุนีเจ้า คณะจังหวัด นนทบุรีเจ้าวาดวัดบัวขวัญครับ พระเดชพระคุณขอ
ไม่มีรายการนะ ไม่มีใคร
หลวงพ่อเนียม มาผสมเด็จเจ้าคุณ วัดนะ เจ้าวัดทั้งหมด
ครับ